การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดศึกษาให้เข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการนะครับ ลงทะเบียนเปิดพอร์ต ETM Staking Carbon Credit นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนอื่นเลย ท่านจะต้องไปขอลิงก์จากผู้แนะนำนะครับ จากแอดมิน จากใครก็ได้ที่เล่าเรื่องนี้ให้ท่านฟังนะครับ ท่านจะได้ลิงก์มาเป็นตัวสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ ให้ท่านกดคัดลอกครับ ถ้ามีข้อความติดมาให้ท่านนะครับ กดเลือกแบบนี้นะครับแล้วก็เลือกเฉพาะที่เป็นสีฟ้าเท่านั้นนะครับ ข้อความอื่นไม่ต้องเอามานะครับ แล้วก็กดคัดลอก หลังจากนั้นให้ท่านไปเปิด นะครับ กระเป๋า MetaMask นะครับ กระเป๋า MetaMask เท่านั้นนะครับ ตอนนี้แนะนำให้เป็น MetaMask เท่านั้น เพราะว่ากระเป๋านี้จะเสถียรนะครับ เมื่อท่านมีกระเป๋า MetaMask นะครับ สิ่งที่สำคัญเลย ท่านไปขอ address เหรียญนะครับ address เหรียญ EAT นะครับ เอามาใส่ไว้ก่อน หลังจากนั้นนะครับ มีเหรียญ BNB เป็นค่าธรรมเนียมนะครับ อย่างน้อย 1-2 ดอลลาร์ เอาติดไว้ก่อนนะครับ และเติมเงินเข้ามาเลยว่าท่านจะฝากเท่าไหร่นะครับ เติมเงิน USDT เข้ามานะครับ อันนี้ก็เติมไว้เพื่อจะเปิดนะครับ พอร์ตที่ เท่าไหร่นะ staking นะครับ จะเปิด staking ที่300 US นะครับ ก็คือฝาก 180 เดือนนะครับ หลังจากนั้น ลิงก์ที่ท่านคัดลอกมาสักครู่นะครับ ท่านมาเปิดที่เบราว์เซอร์ตรงนี้นะครับ กดที่เบราว์เซอร์ นะครับ ถ้า กดเข้ามาแล้วนะครับ มันมี เราสักครู่นะครับ มันมีเขาเรียกว่ามีตัวเลขโชว์อยู่นี้หลาย ๆ ตัว ให้ท่านกดที่แว่นขยายนะครับ กดที่แว่นขยาย และท่านก็ขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ กดกากบาทลบตรงนี้ทิ้งก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็กดวาง นะครับ ลืมบอกไปครับเมื่อเรากด ลิงก์คัดลอกมาวางแล้วเนาะแล้วเราก็มากดนะครับ ลูกศรตรงนี้ หรือบางยี่ห้อก็จะบอกว่าไปเลยนะครับพอกดปุ๊บ ระบบก็จะเชื่อมต่อ มันก็จะมาอยู่หน้าพอร์ตนะครับ พอร์ต staking นะครับ ให้ดูข้างบนนี้นะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่า connect ขวามือบนนะครับ เราเปิดกระเป๋านะครับ ต้องเป็นกระเป๋า BNB นะBNB แล้วก็กด connect ครับ เมื่อกด connect แล้วก็มาเลือกที่ MetaMask ครับ ตอนนี้ระบบจะเชื่อมกระเป๋านะ เราจะเห็นหมายเลขกระเป๋าเราโชว์อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับ ล่าสุดนะ เป็นข้อมูลล่าสุดว่า ตอนนี้เพิ่งเปิดระบบนะ มีผู้สมัครทั้งหมดตอนนี้นะครับ ล่าสุดเลย 3 ท่านก็เป็นรหัสบริษัทเนาะมีเงินลงทุนมาแล้วนะครับ 450 ดอลลาร์นะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ มันก็จะมีว่าให้ท่านเลือกนะครับว่าท่านจะฝาก staking เท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่ 10 ดอลลาร์สูงสุด 300 ดอลลาร์นะครับไปดูคลิปแผนการตลาดนะเราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะลงทุนนะครับฝาก staking เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มันก็จะบอกว่ากระเป๋าผมมีอยู่ 310 ดอลลาร์นะ เราก็ต้องมีตัวนี้นะ ถ้าไม่มีท่านไปเติมเงินมาก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ผมก็มาเลือกเลยนะครับ มาเลือกที่300นะครับ ผมก็มากดเลือกที่ 300 หรือจะเลื่อนตรงนี้ก็ได้นะครับ เลื่อนตรงนี้ก็ได้ผมเลือกที่ 300 นะครับเสร็จแล้วก็กด Approve ครับ รอสักครู่นะครับ มันต้องรอให้ระบบ Approve นะครับ มันก็จะบอกว่าเชื่อมต่อกระเป๋านี้นะครับ กด Confirm นะครับ เราจะเปิดไว้หลาย ๆ กระเป๋าก็ได้นะพอ Confirm เสร็จปุ๊บ รอสักครู่ครับ รอให้ระบบมันขึ้นก่อนนะครับ มันจะตัดยอดของเราไปนะครับ transaction นะครับ ข้อความแจ้งเตือนแล้วว่า transaction complete นะครับ เสร็จแล้วก็กดตรงคำว่า invest นะครับ invest now invest ก็คือเริ่มลงทุนนะครับ ข้อความก็จะแจ้งขึ้นว่าให้เรา confirm ว่า ใช้จากกระเป๋านี้นะครับ เพื่อจะเชื่อมเข้ากับstaking นะครับเพื่อเชื่อมกับ staking ครับก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็บอกว่าระบบ approve เรียบร้อย ยอดเงินตรงนี้ของเราจะหายไปเห็นไหมครับ หายไปละเหลืออยู่ 10 ดอลลาร์นะครับจาก 300 กว่า แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับมาดู ตอนนี้ผมลงไป 300 เห็นไหมครับ แต่มันจะมียอด total value นะครับ ยอดรวมเป็น 375 แสดงว่าผมได้ดอกเบี้ยมา 75 ดอลลาร์จาก 300 ดอลลาร์ และก็เป็นการนะครับเขาเรียกว่าเป็นการ รับดอกเบี้ยล่วงหน้าฝากไว้ 180 วัน เอ้ย <laughs> ไม่ใช่ 180 วันนะครับ ก็คือ 100 เอ้ย ไม่ใช่เลย18 เดือน โอ้ย พูดผิดพูดถูก เห็นตัวเลขเลยแหมดีใจครับ เราก็ครบ18 เดือนนะครับไอ้ ใช่18 เดือน 1 ปีครึ่งอ่ะ เราก็จะได้เงินตรงนี้คืนนะครับ เราจะได้เงินตรงนี้คืนนะครับ ระบบก็จะคำนวณของเราไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าได้ 25%นะครับ แต่เราสามารถที่จะสร้างเครือข่ายผู้ใช้คาร์บอนนะครับ มันก็จะมีเขาเรียกว่ามี อะไรนะ reward ให้นะครับ สูงสุดนะครับ ถ้าใครลงที่ 300 นะครับ ฝากที่ 300 เราจะอยู่เลเวล 10 เราสามารถทำกำไรได้สูงสุดเท่าไหร่ครับ 66% 66%ไม่ใช่ธรรมดา รายได้มาจากไหน เดี๋ยวไปเรียนรู้เพิ่มเติมจากคลิปนะครับ การสร้างรายได้นะครับ ก็คือได้จากคาร์บอนนั่นแหละ อันนี้ก็ง่ายๆครับ วิธีการลงทะเบียนนะครับ เพื่อจะ staking นะครับ เพื่อจะ staking คาร์บอนนะครับเดี๋ยวติดต่อคลิปต่อไปนะครับ